เอาละ
เฮ็ดอย่างอื่นแน่กับว่าเฮ็ดกันว่าต้มปลาว่าสันกูเท่าไปมิตรกลางจะว่าตอนไปใส่
โอ้ยมันผู้ให้ตีกินครับ
บักฮุ้ง บักฮุ้งกับบักฮุ้งสายสำนะ <laughs> เซ็ง
เปลี่ยนเปลี่ยนผัวคนใหม่ให้น้องได้บ่
ไง ยังไงอีก
คุยน้อยๆงองอบ่เอาเด้อพี่ ถ้าหากเจ้าอยากเสิงสัน ให้โทรหากันได้เลยตอนนี้ โทษเด้อบ่ได้ให้ฟรีเพราะเป็นกะลี ให้จ่ายเงินนำ
ว่ามันผู้ใดไปแท้มันอีบอย งากินซีนมึง
หวัดดีกับห้องเฮา
เออว่าเป็นหยังดอกเหวินสู้ฟ้า ไปจังไหนมาจากไหนอีนี่กระไร
ป้า บ่พอกันโดนเนาะใหญ่ป้าโอ้ยมื้อนี้เห็นคอนเสิร์ตหมอลำอยู่หนองเรือ
ฮะ ที่
บ้านหยังก็บ้านเฮา
บ้านยางข้ามซิตี้
บ้านยังคามเห็นแสงไฟมาลืมมือมามก็เลยนำมาเบิ่งจนได้ดูนี่นะเฮ้อบ่ธรรมดาแสงสีเสียงยิ่งใหญ่อลังการตระหง่านตา
ที่ เอา เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้อ
มึงคือยางแปลกๆยางเดียงเดียงเดียงเงบเดียงงามสั่น
เอาบ่ยางจังสิจะให้ยางจังไดซั่นน่ะ
เอามึงกับยางงามๆนี่ไม่เป็นแม่ยางไม่ยิ่งกับยางงามๆนี่แหม
เอายางแบบใดยางงามๆ
มึงยางคือกูเนี่ยกูยางเบิ้งนี่ยางเป็นแม่ยิ่งกับยาง ยางงามมากเลยยางเนี่ยมันฉะฉาน
อ๋อย่างแบบเจ้าหั่นบ่
เออ
หาใหญ่
ไม่หยัง
กูก็ย่างคือเก่าหั่นแหละ
เอามันเป็นหยังมึงยังยางคือเก่า
เอา บ่ย่างคือเก่าจังได
เอามึงเป็นบ้ายังจัง มึงได้เกือบคนละข่างกันนี่
เอา เข้าร่วม
เขาร่วมอย่าง
โครงการรัฐบาลใหม่
โครงการอย่าง
คนละครึ่ง ส่วนสูงครึ่งหนึ่ง เกือบแตะครึ่งหนึ่ง
อันคนละครึ่งของรัฐบาล
เออ
แต่อันมึงใส่นี่มันคนละจริงอีปอบ
โอ้ย
กูบ่เข้าใจเด้โครงการนี่เว้าสู่กูฟังแน่
เอาอย่ามาทวงอย่ามาติงหลายนี่ผู้รู้ถ่องแท้อยู่นี่ค่ะ
เอารูปแบบไหนอธิบายให้เย่ฟังได้ล่ะ
โครงการคนละเคิงนี่เป็นโครงการของพลเอกประยุทธ์เฮ็ดที่แรก
เออเออ
บัดนี้พลเอกอนุทินเป็นนายกใหม่เพิ่นก็รับมาสานต่อมา
อื มคนละครึ่งเนี่ย
คนละครึ่งตัวอย่างเช่น
เออ
เจ้ากับข่อยนี่ไปกินก๋วยเตี๋ยว
เออ
เออกูออกครึ่งหนึ่งมึงออกครึ่งหนึ่งรัฐบาลบ่ออก นี่แหละคนละครึ่ง
เอามันก็เงินกูกับเงินมึงตัวนั่นนี่
แม่นอยู่วะ
มันเป็นเงินเขาได้เดี๋ยวนี้
สวยบ่คะ
สวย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 
แจ่มบ่ปีนี้
โอ้ยแกมแกมแกมมาเห็นกันโดนเนาะเฮากระได
บ่เห็นกันโดน
ไปยุไผไปมั่น
ไปไผไปมั่นนั่นแหละ
ส่วนจะได้มาร่วมกัน
จ้ะ
ดีแล้วละมาสั่งมาแปลงซอยกัน
ปีนี้มาพอกันอยู่เสียงสะกิดใจ
อืม
กูเอาเงินซะก่อน
เออบอกเอ้ย
เออ ขออภัยพี่น้องเด้อ เออมาหาเงินนี่แหละบ่ได้มาหาหน่อไม้เด้อ
พี่น้องจากปางกูศรีเกต
คุณค่ะ อืม
อยู่ศรีสะเกษปันไดไก่ปันไดเพิ่นก่อมาบัดบ้านย่างค่ำนั่งอยู่ทั้งหน้ามิดซีรีหามัน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลายๆ
เอิญหูจะคว่ำกับผู้ลังคนอยู่เนาะ
เนี่ยยังว่าไปอีกอยู่จะเฝ้าไปกำลังมา
มาอีกอยู่บ่
อืม
โอ้ย
ขอบคุณครับอ่าโอ้ยกูเมาเหล่าน้ำถอปอบนี่จะไม่นั่นหนีว่าบอกมาไม่ได้กินละมูดแห้งแหบใส่มึง
ป้า ให้โอกาสแล้วแน่
ไหวแล้วเนี่ยบ่อยว่าเป็นคนธรรมดาด้วยนั่น
เอาคือว่าว่าเป็นคนธรรมดา
เอาคนเมาเนาะ
ปีนี้มาพอกันยศเสียงสะกิดใจ
ดีแล้วล่ะล่ะเอ้ยหลายคนหลายใดหลายไหมหลายตำอืม
เออร่วมกันสร้าง บ่ได้ยินตีคำเขาว่า
ว่าจังไหนล่ะ
คนละไม้คนละมือเพื่อความฝัน
อืม
คนละอันคนละอย่างต่างสดใสคนละนิดคนละหน่อยค่อยๆไปคนละครึ่งจะได้ไหมอนุทิน
มึงอย่าไปคืดอย่าไปฝัน
เขาเปิดลงทะเบียนไปก่อน
โอ้ยตั้งแต่กูเห็นบ่เงินดิจิตอลหมื่นหนึ่งกูกับบ่ได้
ไปหยังล่ะ
รอบแรกเนี่ยเขาให้กลุ่มผู้เปราะบางผู้สูงอายุเขาว่า
เอา เจ้าคือว่าได้สนะ
เขาว่ากูเป็นผู้เฒ่าเขาบ่ให้กูเลยเขาให้แต่ผู้สูงอายุเขาว่า
กะย้อนว่าได้ล่ะเนาะ
<laughs> มึงไปยังจังไงหลายหมองหลายบอนแท้ง่ายวงกันนะง่ายจนคนซาจะมาบ่อยลอยวงกับบอกพี่บอกน้องแน่
โอ้ยว่ากูตีนี่
เบอร์
เออมึงกับมึงว่าใหญ่เลยเนาะ
เอากูบ่ได้ง่ายเนี่ยล่ะ
ไปหยังจัน
กูก็จะไปกูไปเลยค่ะกูบ่บอกไผพร้อมเมื่อกูจะไปค่ะ
เหตุผลมันมีอยู่อีไอ
เออเว่าสู้ใหญ่ฟังไงล่ะ
เหตุผลก็คือคันว่าเป็นพี่น้องข่อยข่อยบ่เว้าสู่ฟังเลยนี่
เออบอกพระโลกพี่น้องก็จะได้หูจักว่าไล่สด
เจ้านายเก่าข่อย
ผู้ใดเจ้านายเก่า
เราบ่จ่ายเงินเราติดหนี้ข่อยหมื่นหนึ่ง
ติดหนี้มือหนึ่ง
ติดหนี้หมื่นหนึ่งท่านได้ได้อยู่
เจ้า เจ้าหนาเก่าเจ้านายเก่าหัวหน้าเก่า
<laughs> หัวหน้าเก่า
เดี๋ยวกูไล่เบิ่งก่อนว่ามันเปลี่ยนวงเลยเนี่ยมึงไปมา
เว้าเว้ามากข่อยเหลียใจหาเอ้ยใหญ่
โอ้ย ปาดนุ่มโจแล้วรวยก็ดอกแล้วบ่กล้าข้างมึงดอก
ผู้ใดก็
นุ่มโจแล้วเพื่อนโซ่
บ่เป็นหนุ่มโจ
เหี้ยหน่อย
บ่ถือ
ผู้ใดสั่น
อุ้งอิง
หัวหน้ามึงมองได้อุ้งอิง
เอาติดมือนึงเงินดิจิตอลท่านได้ได้อยู่อีปอบ <laughs> ว่าแม่นติดหลายอยู่ที่ซุ่มหน้าห้านเขาท่านได้โอนให้อยู่นั่น
มึงจะจะไปขืดเลยน้ำเงินรัฐบาลรัฐบาลเนี่ยชั่วโมงนี้ประเทศไทยมันเปลี่ยนไปแล้ว
เปลี่ยนไปแนวใด
มันบ่มีอีหยังที่จะมันคงปานนันดอกการเมี่ยงนี่
อีหลีบ่
มึงขึ้นเบื้องโลดตั้งสมัยชั่วโมงนี้นี่นายกก็บ่เป็นคนกูบอกไว้ก่อนนะ
ฮะ
นายกบ่เป็นคน
เอามาว่าเป็นตะกูเหลือใจแท้นายกประเทศไทยนี่บ่เป็นคน
โดย
เอาคือสิว่าเราบ่เป็นคน
เอาหนูเป็นหนูได้เป็นอยู่ตอนเนี่ย
โอ้ยอีผากเลียสมองมึงเอ้ย
เอาอีกบอกเป็นสมองกูเปียก
เล่าชื่อหนู
โอ้
เป็นคนขนาดแต่ว่าชื่อหนูชื่อ
ที่
เออ
บอกกูนะกูกับบ้องหูจักเนาะ
ไม่เป็นตาสั่ง เออทักทายพี่น้องยังเป็นทางการปีนี้มาห่วมสั่งสรรค์น้ำกัน
เออ
เสียงสะกิดใจ
อืม
ค่ะเออ ขันถามว่าบ้านภูมิลำเนาอยู่ใจก็ใหญ่
บ้านไป
บ้านเจ้า
บ้านกูอ่ะ
อืม
นี่ก็อยู่มันจ่านี่บ่ไกลที่บ้านกู
อยู่อยู่มันจ่าพี่น้องอาจจะสงสัยหู้จักกันมาโดนที่ทางอยู่ข้างกันพร้อม
อืม
เออหู้จักกันมาโดนแต่ว่าข่อยขอตีติงเจ้าอย่างหนึ่งเนี่ย
เอาตีติงกูอย่าง
หัวก็ได้มาอยู่น้ำกันแต่ว่าบ้านชิดติดกันมาโดนแล้ว
เออมันก็เป็นมาตั้งแต่พ่อแต่แม่เฮียนซ่านบ้านซองธรรมดา
อันย่ำเผาทานนี่ก็ถามเนี่ยเถอะ
ถามกูอย่างกูก็เผาธรรมดาทั้งบ้านน้ำเงี้ยเขาเลยล่ะ
มันบ่ธรรมดา
ว่าธรรมดาแบบไหนล่ะนี่
เจ้าเผาเจ้าเผาอยู่บ้าน
กูก็เผาอยู่เฮียนกูนั่นล่ะ
ข่อยก็อยู่เงี้ยนข้างเจ้ามันบ่เหมาะสมมันบ่ควร
มันควร
มันบ่ควร
มันควร
จังไหนจังว่ามันควร
เอากูเผายังไงควรยังนั่นเด้ล่ะท่านน่ะ มันสิบ่ควรแม่เนี่ยกูฟ้ากูต้องหอดวัดผมตัว
เดี๋ยว มันคนละควรอีควาย
มันบ่ควรแบบไหนสัน
มันบ่ควรหมายถึงว่าบ่เหมาะสม
โอ
ไม่สมควร้เผาข้างบ้าน
โอ้ผสมควรเผาข้างบ้าน
ป้าเถ่าจนหนางำปานนี้ก็บ่มีสมองอยู่เนาะมึงเนาะ
มึงจะมากูเถ่าเด้ออยู่ตารางเถ่ากูก็มีต้องมึงสั่งว่า
เออสังสังขารคน
โอ้ย พี่น้องเพิ่นขอมา
ขอยังอีก
เพิ่นขอสารพันพระกับแม่แม่ออกตะกี้เฮาร้องน้ำกันมวลมวลมาสั่น
ฮะ
เพิ่นอยากฟังสารพันพระกับแม่ออก
โอ้ยอันนั้นมันก่อนเก่า
เอาเว้าคือใจเจ้าของมีก่อนสารพันไหมแท้
เอาบ่เคยเล่นอันใหม่อันบ่เคยเล่นอันเก่าจักเที่ยเด้อล่ะ
ที่
เปลี่ยนใหม่ตลอด
บอยเบิกบานนี่
เฮ้อ
เอามานำเสนอพี่น้องเลย
เออแต่ผัวกูก็เปลี่ยนใหม่ทุกซีซั่นเนาะ
มึงบ่ต้องไป มึงบ่ต้องไปสงสัยว่าเสียงสะกิดใจสิไปรอดบ่รอด
เป็นอย่างคือวางซั่น
มึงเบิ่งแต่ไฟโลดเริ่มดับบ่ดับแน่บ่ดับแน่แล้ว
เอาเขาเปิดเป็นเทคนิค
ตี
พึบพับพึบพับนี่มันคืออยู่ในเทคได้ใหญ่
ตี
กินเหล้าเมาเมาโอ้ยไปหลังสังกะสีสีกันบัด
เฮ็ดจังไดบ่เนี่ย เจ้อ เอามาลองทุกคนฟังกันมีก่อน
สิ อันสิให้ว่าก่อนไหนก่อน
เอาก็ว่าก่อนมึงว่าก่อนไหมนี่
ก่อนไหม
เออบ่ต้องว่าก่อนเก่าพี่น้องบ่อยากฟัง
คันคันก่อนไหมนี่ต้องต้องขั้นกระแสเด้
ตี
พี่น้องเบิ้งข่าวข่าวล่าสุดออกโทรทัศน์ข่าวอย่างพี่น้อง เอาข่าวดังๆนี่เอา
ข่าวดังๆโอ้มีหลายข่าว
นั่นละว่าอยู่หัน สีกันใช้ปั๊มน้ำมัน
แสดงว่าซุ้มนี่เคยเห็น
<laughs> อันซุ่มบ่หูข่าวเป็นเหรียญโทรศัพท์จะเทียบ่บุหัน
ถึงหูจักยังต้องไปวัดกับว่าพื้นกันไม่มึงจะว่า
อันนั้น กะสิแต่งก่อนไม่มาฝากพี่ฝากน้องตัว
ที่เอามาว่าดิ
เออ
เออเอามาว่าเบิ้ง
สารพัดยะ กลัวไปใช้ละกระดาษ ว่าธรรมดาดิ
โอ้ไปเอารางวัลล่ะ
โอ้เอาเอาเงินซะก่อน
ไปไปเอาเงิน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณแม่บ้านฝางนะคะ โอ้ยบ้านบ้านฝางดีดีเนาะ
ดีแบบไหน
เสียอย่างเดียววะ
เสียหยัง
ผ่านดูบ่ได้ตำรวจตั้งด่าน โอ้ยกูสิเข่าเมี่ยงขอนแก่นกูคิดยาก
มึงก็ว่าเขาบางจากออกหุ่นในเมี่ยงหุ่น
มึงให้กูอ้อมไปพุ่น
บ่จักทางลัดคือกูไอ้มึงบ่ได้จับกูหรอกตำรวจบ้านฝาง
เบิ้งไปเป็นตัวอย่างเลยนะพี่ ตัวอย่างดีๆแต่เบิ้งเอาไง
มึงจะไปถามเราอย่างมึงเอาให้เราจักเศร้าในเปียงเงินน่ะนะ
จ้างให้ยัง
เอาให้เราไปซื้อผงซักเสียเรา กูจะเห็นหน้าลูกหน้าเมียเด้เป็นผู้จังไหนวะ
เอาเอาละว่าแบบสารพัน
นี่
มื่อนี้พวกอีสันคณะอย่างคณะเฮา
คณะสารพันยาช่างตาแม่เป่า ฝึกสอนโดยพระครูโตง วัดสวรรค์คงค่าบ้านย่างค่ำ
เออให้กราบซะก่อนกราบสวัสดีมิตรที่เกียรติเพื่อนที่รักของทีมงานสารพัน มื่อนี้ทีมงานสารพันคณะ ยาช่างตาแมวเป้า สีมะทองสารพันแม่ก่อน สีกันใช้ปั๊ม ให้เคยคืนนั่นไง
ให้มึงคืนรถกูว่าพัฒนาคืนกูแขนหักมานี่กูแขนพอดี
คนละคืน เหียนซานบ้านซองก็มีเป็นอย่างไปสีใส่ห้องน้ำปาม เว้ามาคอยคิดอยากคำสั่งบ่อายหำสู่นอสันดานห้องน้ำคนพิการสู่กาบ่เวน ขันที่เสือคือบ่ไปเปิดโฮเต็น
เดี๋ยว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  โฮเต็นนี่มันหยัง
สงสัยอีกแล้ว
เออกูว่าเข้าใจก็มาโฮเต็น
ฮะแล้วบอกว่าจะเถาไว้หลายมันว่าท่านสมัย
บอกเย่นี่นะ
hotel นี่เป็นภาษาอังกฤษหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า hotel เออแปลเป็นภาษาไทยว่า
โรงพยาบาล
โรงแรม
โอ้โรงแรมเออกูเข้าใจแล้ว
โรงพยาบาลมึงสิไปปัวพ่อมึงอยู่หัน
กับปัวน้ำกันแล้วก็แม่มึงเตียงคางกันเลย
นี่นี่แพ้คนมันคือสิไข่เนาะ
แพ้คนกูไข่รถตัว ว่าไหม
คันสีเซิงคือบอกไปเปิดโฮเต็นย่านคนบ่เห็นหรือว่าอีหยัง หรือว่าย่านเสียกะตังหรือว่าอยากดังสีสู่คนดูใครตัวซุ่มสู่มันเห็นแต่เงา เห็นแต่เงาอีนี่
เบื้องไปเบื้องมาคือคือ
คืออย่างล่ะ
ว่าแมนเบื้องนางตะลุงจะขึ้นจากลงจะขวมจากงายคนท้าปวดขี้เกียบตายหัวใจ
เกือบหัวใจวาย
จากว่าแมนอีหยังบัดมาเห็นจังจังบัดแมนคนสีกัน
ขอให้ทุกท่านนั้นฟังอย่าให้หยาบยั้งเรื่องกามมาลง สถานที่มันบ่เหมาะสมพี่น้องมาชมฟังไว้ให้ดี
อันสุนังอยู่นี่ก็มากสีคือกัน มึงคือวางสั่นวะ
อันจิมากแน่จะซุ่มห้องแห้งๆนี่เหรอเด้อ
ขาดบ่ได้เลยอีหามึงผู้ละคนตายฆ่ากูเด้อ
ตายค่ะ เคยเห็นอยู่
เออ
แล้วความสับสนหลายคนเบาเอ็นนั่งเศร้าทางอ่องโอ ยึดอาชีพส่วนตัวป่าเวทีนี้จากเพื่อนสาวนางเนียนสุดแสดง
ถอยถอยถอยเมียเมียพญายไสยพรมาสั่งเลิกแล้วบัด
จักมันป่ากันแกล้งหรือหากว่าแนวใด
เออเออ
จักมองไหนกูสิได้ออกเว้ย
เอา
ว่าเป็นผู้ใด
ฮ่า
ไม่หยัง
ผู้เสียงกูไปแล้ว ฮะ
ไม่หยัง
ย่างค่ำกับมีงูเหลือมอยู่ตี
มันมาเป็นงูเหลี่ยม
ไม่ยังเถอะน่ะ
แมว
แมวบ่
โอ้ยเอ็นกวนผู้ใดอีหามึง
เรียนเอาคักๆโลดสู
เรียนเอาเบียใด
ฮ่ามึงนี่
กูว่ามันไปใส่มาใส่ก็เห็นจักเทียหลายปีแล้วคือว่าเศร้าร้องเศร้าล่ำ
กูไม่กูออกซ้ำ เศร้าล่ำเศร้าล่ำมันบ่ลุง
เอ้าเพศอีหยังอ่ะเนี่ยอาชีพ
โอ้ยหัวหน้าก็มีแต่จ่ายเงินบ่ตรงเว้ย
เอาโอ้ไปล่ำใส่กระไรวะจี
ไปล่ำใสกระได
โอ้ก็เลยเปลี่ยนอาชีพใหม่
เออหักแต่เงิน
โอ้ข่อยบ่หูจักเลยนี่ว่าเจ้าเศร้าล่ำ
จักว่านี่เร็ว
เจ้าอยู่ใส่ก่อบ้านเกิดแม่นอน
เอาข่อยมาเบิ่งหมอลำมาแตะกาฬสินธุ์
เอากาฬสินธุ์นี่มันเป็นกิ่งใดของจังหวัดขอนแก่น
ป้าที่นี่มึงว่าดูถูกจังหวัดกูแท้
อ๋อมันเป็นจังหวัดที่กาฬสินธุ์เนี่ย
มันว่าได้เป็นจริงขอนแก่นมันเป็นจังหวัด
โอ้เป็นจังหวัด
มีฮอดมีฮอด
อีหยัง
มีฮอดคำขวัญ
โอ้ โอ้ยผู้ใช้กับมีดอกคำขวัญคำขวัญจะว่าจังไดเดี๋ยวนี้
จังว่า
หลวงพ่อองค์ดำลือเรื่อง
เออ
เมืองฟ้าแดดสงยาง
โอ้
โปงลางเลิศล้ำ
อืม
วัฒนธรรมผู้ไทย
เออ
จ้า
ผ้าไหมแพรวา
โอ้
ผาเสวยภูพาน มหาทานลำเปา
เคยไปอยู่
ไดโนเสาร์สัตว์โลกล้านปี
โอ้จบแล้ว
ที่นี่มีกุ้งสดขาย
อ้าว
คำขวัญเนี่ยก็จะว่าที่นี่มีกุ้งสดขาย
มา
ถามเขาดูบนให้ฉันน้ำบอ
เออเพิ่งให้บ่ทุกคนนั่นล่ะ
ได้สุคน
โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณที่มากินมาทานน้ำเด้
โอ้ย
อ
โอ้ย
ท่านได้ตาย
รางวัลนำใจ
ผู้สงสัยว่าคำขวัญนั้นก็จะมีที่นี่มีกุ้งสด
เอากูก็เลี้ยงกุ้งเนาะกูก็ตื้มให้สตมึงมาอ่านมึงติดทางทางนั่นน่ะ
โอ้ยังเขาเขียนป้ายยังขี่รถไกลไป
เออเขาเขียนไว้เทละป้าย
เขาเขียนว่าจังไหน
ผ้าไหมแพรวาผาเสวยภูพันไดโนเสาร์สัตว์โลกล้านปี
อืม
ขี่ไปอีกที่นี่มีกุ้งสดขาย
คุณเปรียบเงินน้ำอีแม่น้ำใหญ่เล่า
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เออเออ
ได้สุคนได้สุคน
มาแม่บอย
เออขนาดที่หาว่าเป็นคนก็ยังได้เนาะ
เอาอีหาเนี่ยว่ามากูยันจะฟ้องจะฮะเนี่ย
ขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณที่คิดได้ได้ใหญ่เด้
เอา
อ
แล้วก็ให้ตลอดนั่นละ
อันซุ่มนางอยู่นี่มือใดที่คิดได้เนาะ
ว่าเพิ่นคักว่าเพิ่นเนี่ยดีแล้วล่ะเพิ่นมาเบิ่งก็ดีแล้วล่ะ
เออขอบคุณหลายๆ
ที่จริงที่จริงเขาก็ได้ตั้งท่าสิมานี่ได้เลย
เอาตั้งท่าสิไปไหน
คุณก็จะตั้งท่าจะไปซัดเราคุณ
ทางคุณกับคนหลายเขางานฟรีตัว
เออ หมอลำหลายครั้งยังมามากกับว่าถือ
ที่
ไม่ใหญ่บ้านย่างค่ำไปทางไหนวะสันดอก
โอ้เจ้าถามคนน่ะ
เอออันตรงไปนี่เจ็ดโลลัดไปนี่เจ็ดสิบวะสัน
จะมาทางไหนบ้านี่
ทางลัดผุนละเนาะ
เออใครอยู่มันสลาดอยู่
เอาอีหยังก็เว้าไม่มันก็น่ะ
ทางตรงเจ็ดโลทางลัดเจ็ดสิบ
นั่น
ตรงเจ็ดโลลัดเจ็ดสิบ
อืม
มึงลัดหาพ่อมึงจิบ่เนี่ย
ก็สังเกตตัวกันมีหมอลำก็มีฟืนมีไฟเห็นตัว
บ้าหอดกำคำจากบ้านล่ำอยุใสหาขวมันนี่
เออเออเออเว้าสู้กูฟัง
เห็นแตะไฟอูดลูดกูกระเบ็ดใส่โลด
โอ้ไฟส่องฟ้า
เออไฟซองฟ้า
เออ
มันผมว่าแมนไฟหมอลำ
โอ้ไฟหยัง
เขาขีบอ้อยขึ้น ไฟ
ทีมงานเซิง
ไฟเขาขีบอ้อย
โอ้ยมึงก็บ่สังเกตไฟประดับน้ำทางเนาะ
ขอบคุณนะคะอุ้ยงูเหลี่ยมอีหมามาพอกัน
สูนัดกันที่สูกูถามนี่เถอะ
และแล้วเขาก็พบคู่ครองของเขา
สุดนี่กัน รถหมาได้นี่จังไดสุด
เอ้าคือวางสั่นก็รถตามหมาจังเลยสุด
เอาหมาอีไล่เนาะ
อ๋อ
เสียงอย่าง
เสียงตดแค่เนี้ยเขาหนีไว้
โอ้ดากลงเนาะเอาจังสี่เองถ้าขึ้นมาหากันแล้วขอจะเว้าหนึ่งสู้ฟังอยู่สวะ
เออ เอาเว้าหยังพีมันเป็นตาดีบออยู่ไปนา
อยู่ใส
อยู่นี่แล้ว
อยู่คณะใด
คณะใดนี่
เสียงสะกิดใจ
เสียงสะกิดใจนี่มันเป็นตาดีบอ
มันจะดีตายตับตายปอดมันอย่าง
เอาคือว่าจังซั่น
ถามกูนี่กูอยู่มาตั้งแต่บ้านพักมีห้องน้ำห้องเดียวคุณ
กูบ่เกี่ยวเด้อ
ห่วยมันจะไม่ได้ซื้อแพมเพิร์ดพุติสนะ
โอ้ ยหัวหน้ากับธรรมดาขันบอกว่ายังว่าฉันมีแต่ความไม่คนรู้ตัวรู้ตัวเจ้าของ นอนก็นอนในห้องแอร์แล้วสั่นกูอยู่ข้างนอกกันกูว่ามันเตาอบห้องนั่น
<laughs>
ขันว่าซื้อไข่มาถอดมาสั่นกูคอออกไม่หอดใกล้หน่อย
เอาเพราะเป็นก็ว่าใครเขาว่าจันติ
อุ้ยมันจะไข่เขายังเป็นโตยางยงๆน้ำกูกับคักนี่ กูจะพากูตั้งวงใหม่
ฮะ
มันบ่รุ่งดอกเสียงในจิตใจนั่นจะไปขึ้น
เดี๋ยว เดี๋ยวสิพาตั้งวงไหม
แน่นอนล่ะ
ไปวงไหมอีก
บอตั้งเอาเฮาสามคนนี่กูกับมีซื้อมึงกับมีซื้อใหญ่เอ็นกับมีซื้อคนหูจักเบิดที่เบิดแดน
ป้า ปะนั่นตีใหญ่
เออ
สิเฮ็ดจังไหนก็
เอาตั้งวงตั้งวงก็ต้องมีหัวหน้ามีซื้อคณะ
ตั้งวงใหม่
ท่านตั้งวงเขาต้องมีซื้อคณะ
เออให้คอยเกียรติเจ้าในฐานะเจ้าเป็นผู้ใหญ่หมู่
ชื่อคณะ
อ่าของเขาเสียงสะกิดใจ
ยัง เออ
ของเขาเอา เสียง สะกดจิต
อีปอบมึงปานไล่การผีเอาโลด
สิมาสะกดจิต
มึงเอาคณะไม่มาเลยติดซะแต่กดจิตจังเลย
เอาไหม
เอาเอาง่ายๆก็ได้ของเขาเสียงสะกิดใจของเขาเสียงสะกิดตับ
เออ แน่นอนตับมันต้องใหญ่กว่าใจ
เออ
ในเมื่อมีซื้อคณะแล้วก็ต้องมีหัวหน้า
มีหัวหน้า
หัวหน้า ไผ
เออ
ไผสิเป็นหัวหน้าสามคนเฮา
บอดบอดบอด
อุ้ยอยาว่าบอดพอ
เอาให้วางได้ฉัน
บอดอย่างมาห่างคักแท้
อันยายหา
ฮะ
ขันสิเป็นบอสนี่เป็นได้อยู่แต่ว่าว่าเป็นบอสธรรมดามีคำนำหน้าพร้อม
โอ้ข้างหน้าแบบไหนน้อง
สั่งบอส
สั่งแล้วมันตายแล้วอีหามึง
เท่าโพดเนาะ
เรื่องการเงินคือการต้องมี
การเงิน
การเงินนี่ขันหมอลำมันมีการเงินนี่ว่องลมเดิมดำเนินบ่ได้
<laughs> มาค่ะ
มึงสิถือเงิน
สิถือเงิน
บ่ได้ดอกเงินเฮาวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกเอาไปแดกเบิด
เออ
อีปอบนี่ซื้อเลขคำใหญ่ขนาด
เอาสิถ้าเป็นการเงินฉันเป็นการเซ็นสัญญา
เอ
โอ้
อ
เซ็นสัญญา
เออเอาโอเคแล้ว
เออ
โอเคตกลงตามนั้น
ถูกต้อง
แต่ว่ามีขอตีเด้อ
ตีมองไหน
พี่น้องเพิ่นเบียพ่อตาย
เมียน
อุ้ย อย่ามาเต้นแห้งเต้นกาไหล
เมียนอยู่
ฟอนโซ่งามๆคือวัฒนธรรมอีสานบ้านเฮา
เมียนหางเคียงเพิ่นมาทำไม่ตีขี่โผล่ออกมาเต้น
เอาสิ โซ่เลยโซ่เลย
โซ่เลยเนาะเอาพี่
อีบอยในฐานะมึงเรียนนาฏศิลป์ฟ้อนงามๆเด้อล่ะ
เมียนอยู่
จบเอกหมอลำมอขอ
เออ
ให้พ่อนให้คอยเป็นนักล่ำบ่
เอา อาจารย์เรียนเพลงนี่แน่
เพลงไหน
พื้นเมืองอีสานฟ้อนงา
นี่ละนี่
ม
เดี๋ยว
ละนี่ละนี่ละ
ผู้ใดเป็นนักร้อง
ใหญ่
เออ
เป็นนักร้อง
นักร้องนำ
ไม่หาเป็นดนตรีเด้อ
กูจะเป็นโอ้กูจะเป็นผู้ฟอนใช่ปะ
เอาอาจารย์ พี่น้องเขาทาโดนจวดจ้า
อาจารย์ว่ารับเรื่องมันมวนค่ะ
พื้นเมืองอีสานเอาตั้งแต่เก่าโบราณมา
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุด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  หยุดหยุด
ยายละ
อาจารย์อาจารย์หยุดก่อนครับอาจารย์ขออนุญาตครับ
เสียงใครอ่ะ
ไม่ยังอ่ะ
ผู้ใดสั่งให้เล่นเพลงนี้ครับบ่มีในสคริปต์เด้
เสียงใคร
อ่ะอ่ะเสียงเสียงเพลงโชว์เสียงสะกดจิตจ้า
ฮะ
อ่ะ
เสียงเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่เอ็นพี่เอ็นตลกจบแล้วใช่ไหมเข้าเลยครับ
คณะตั้งไหม
จบจังได
อ่ะ
ท่านแล้วดิ
เรียกจังได เขาเรียนอยู่ดีๆจะมาหาสร้างดนตรีเศร้า
เสียงหัวหน้าสิ
เอา
เอามัน
ต่อต่ออาจารย์ต่อต่อ
ต่ออยู่เดี๋ยวเดี๋ยวมันอาจารย์มันมันไม่มีในสคริปต์นะครับเพลงนี้ไม่มีในสคริปต์
เอา บ่มีก็เป็นหยังกูอยากให้มันมีนี่ทอบมันเป็นหยังอ่ะ
เอา
เงิน
อาจารย์
เอาเดี๋ยวหาหาหาพ่อแล้วขันเศร้าขันตลกแล้วกับพ่อแล้วพี่น้องพ่อแล้ว
ไม่บ่แล้วบ่พ่อแล้ว
เอาจะได้ยังวางสั่น
เบิ้ง
กูบ่ได้เศร้าเมียจะเทียมแม้แต่พัดกูมาตั้งวงแม่สองเดือนจะว่าเบาหวานกูขึ้นไหม
เบิ้งนี่กูบ่ทุกข์ก็หัวหน้าทอบดอก
ที่หยัง
เขาแยกวงเลยแยกกันเลย
อาจารย์เอาสองร้อยเหรียญอีกแน่เหรียญ
เออ
เหรียญจะคาแตกเท่าแนว
เดี๋ยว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  หมายความว่าจังไดเดี๋ยวนี้คือเบ้าเล่นคันเบิดแนวเล่นกับเขาเป็นหยัง
เอามันได้ประกาศแต่แม่มันก็อยากอายตัวเนาะ
มันได้ตั้งวงแล้วเดี๋ยวนี้
ตั้งวงก็ตั้งเออก็ตั้งวงอะไรเสียงสะกิดใจมันเด้อพี่น้องที่ฟังลำ
อุ้ยบอกเราในเอ็นแล้วบ่หูจัก
เออเอาว่ามาขัดเถอะ
เอาเบิ่งวงใหม่พอแห้ง
อืม
อันหางเคียงเอาไหมเราไปเสียงในเปียงกูมาศูนย์เถอะ
ตอนนี้เธอกับฉันขาดกันแล้วท็อป
เอาเบ้าเล่นหรือเบ้าอีหลีเดี๋ยวนี้
ว่าเรียนว่าเป็นดอกกูนี่
เอากูก็ไผละเดี๋ยว
กูก็กูนี่ละกูก็มึงกูก็ยันตัว
เอาคันเบิร์ดแนวเล่นกับเขาแม่จากไอพี่น้องแม่โอ้ยสู
มันสิไปจากอายยัง
เอาบ่อีหลีทีเดียวเนี่ย
ว่าอีหลีนี่แล้ว
บ่จากใจ
ให้รวยน้ำได้แม่ก็จะรวยแต่เจ้าของแล้วแม่ออกมาสั่นเป็นปุ่มเป็นโงนมุตูแล้วไม่เจ็บหาเจ็บสิบอยู่นี่
โอ้ยรวยมีก็มีน้ำกันนั่นละ
มีสำคัญอยู่ซ้าย
มาส่งศูนย์เถอะ
ถ้านี่หาจักรยานสิขี่กับบ่มีอ่ะ ปล่อยกูนอนอยู่เฮียนมาสั่น
เอาเอาเอา
แดดไปได้กูก็ได้นอนตัว
เศร้าเปล่ามันเสียเวลา
แม่นอยู่
ไปไปเขาไปคันเบิร์ดแนวเล่นกับเขาไป
เอาคนเมืองอีสานล่ะเฮาก็ต้องสนใจเฮาก็ต้องสนใจเสียงนกเสียงกา
ล่องเบิ้งนักดนตรีบักไดเล่นล่องเบิ้ง
พื้นเมืองอีสานเอาอาจารย์
บ่ต้องเลยคันเขาสีนี้คันเขาสีตั้งวงอีหลีคันสีแข้งอีหลีนั่นไม่ต้องเล่นเลยครับผมไม่ได้สั่งไม่ต้องเล่นเลยอาจารย์คันมีปัญญาก็เล่นเลยสามคนนั่น
เอามาเบาไงแท้
วันนี้ปัญญาจะไหนปัญญามาตูสามคนมาพ่อหีบกันแล้วกันแหละอยู่นี่
เอาสิเจ้าเป็นหัวหน้ากองเง่าเจ้าตีกองเง่า
ไม่ต้องจะไปเงินเขาเรียนเอาเองก็ได้
เขาเล่นเอาเองเอา
มีปัญญาเล่นเลยครับนักดนตรีไม่ต้องช่วยนะครับอาจารย์
อ้าเอาไม่หนีนะนะ
ก็ต้อง
รู้แท้
ก็ต้องเรียนนักดนตรีวงเศรษฐกิจใจว่าสันเรียนคืนว่าสันแนนขึ้นจิตายนี่
เขาเขาซ่อมดีบ่
โอ้ยรอบนี้เรียนคืนแนนนะเออกูอย่าตายมาได้กระได
มาเอี้ยอย่าไปสนใจมาเอาวงเฮา
วงเพลงนี้มันต้องมีแสกหวาน
เออเดี๋ยวก่อนที่เป็นแซกก่อนเคยเป่าแซกอยู่ทหารเรือ
ข่อยเป็นหยัง
ๆมึงเป็นนางรับฟอนงามๆคือต้อง
โอ้เป็นแดนเซอร์ เจ้าเด็ก
กูกูก็สิเป็นกอง
เป็นดนตรีว่ะ
อืมโอเคมาเอาเอาเงินก่อนเขาก็ต้องเอาดอกคาโตตหนาเวทีกับพ่อแห้งแล้วมือนี่
ห่วยเฝ้าเขาเนี่ยนะ
อืมเฝ้าให้หนังกับเฝ้าก็มาพากูเรียนตะเทียงคุณ ย่านคนกูประกล้าศง่ายวงปีละวงเด้อกูอ่ะเดี๋ยวย่านนี่ยังพอกูตายได้เจ็ดปีเดี๋ยวกูบ่เงินไปได้
เอาฮะ
ฮะ
ว่าอยู่นี่พ่อมึงตายเหรอ
เออพอกูตายแล้ว
บ้าบ่คิดว่าฝันเนาะ
บ่ฝันหยัง
พ่อมึงตายเหรอ
คือเถียงบ่เนาะบาดนี้กูเนาะ
มา
เอาเถอะเรียนเถอะ
เอาโชว์วัฒนธรรมงามๆ
เจ้าเป็นดนตรี
ปึ้ง
เขาเป็นหนัง
ปึ้ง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 
พื้นเมืองอีสานเฮาตั้งแต่เก่าโบราณมาคุณยายและคุณตากินข้าวเหนียวเดียวแรงมี
เอ็นเอ็นเอ็น
บ้านหา
มันนั่นมวนมาเอาหมองแซกเขาหวานๆเลยบัดหมองแซกเขาบัดจะจบเลย
บ่อึดอยากมากแนวกิน
ปึ้ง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 
เออเสียงหยังใหญ่
เสียงแซก
เอาเสียงเสียงมันคือใจสิขาดอุ้ยเอาเพลงไหมก็ได้
เอาเพลงไหม
เอาเพลงนี้จังหวะไม่บ่อย
เพลงนี้กระแส
ที่
พี่น้องข้อหมอลำนี่ฟังหูจักเบิดทุกคน
เออบอกเพื่อนบอกเพื่อนเลย
เพลงหยังคือ
โอ้คู่คำหอมมันแหน่
ผู้คำหอม
เออ
มันสิมีคำเว้าก่อนจะขึ้นเพลง
เออบอกไปก่อนเลยมึงอะ
พอคำหอมเว้าจบดนตรีขึ้นเลยเด้อ
อืมอืม
รักพังหลังสงกรานต์
เออเออ
คำหอมสีฝ่าไปสั่นให้โลกวะนะ เดี๋ยวเข้าข้ามหอมสิถ่าโดน
ข่อยบ่ได้ว่าจังสาร ว่าไหม
ว่าไหมบ่เออ ข้ามหอมสิฟ้าไปโดนโม่งก่อนนะ สิไปเบิ่งว่าเขาฮือห่านแล้วล่ะไป อ๋อ ฮือแล้ว ฮือแล้วมาเล่นอยู่บ้านย่างค่ำ
เอาละน่าได้เรียนน่าได้ร้องอยู่
เอาดนตรีขึ้นเลย
แต่แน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 ่ แต่เอาคือไปขอกอดหยอดเหรียญมา
พ่อพ่อไปไปเขาเขา
ไม่ไม่ยังล่ะ
น่าเห็นบ่มางอเฮาเลยเห็นบ่
หัวหน้าอยากง่ายน้ำเฮา
นี่เห็นบ่
ไม่ยังล่ะ
เบิดเลย
ยังละเอียดข่อยบ่ข่อยบ่
เขาเฮ็ดผู้เดียวบ่ได้ดอกเฮ็ดวงมันบุคลากรหลาย
ข่อยบ่เกี่ยวเด้
บ่ได้ไปดอกขาดกันแล้วค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่เสียงสะกดจิต
บาด ขนาดหัวหน้ากสิใหญ่มาอยู่น้ำเฮา
แม่นแล้ว
โอ้ยซุปลูกน้องแดนเซอร์หางเครื่องคอนวอยก็จะขนมาอยู่นี่หมดเลย
บ่ได้ใหญ่มาอยู่นำ
มาหยังสั่น
ฮะ
กูแต่งเสื้อผ้ามาให้ เฝ้านี้ กันบ่นี้
โอ้ยสุอย่าไปเงือดอย่าไปงอ
เป็นหยังอ่ะ
ภาษาหัวหน้าจะไปเงือดเลยอยู่ใส่กับมีหัวหน้าเบิดบ้งดังก็นี่กับมีกูไปมาเบิดแล้ว
เออ
ภาษาเสียงสะกิดใจแต่เสียงอีสานกูก็หนีมาแห้งกับตัวนี้ กูก็เว้นกูตายนี่แหละกูก็ยังไปรับน้ำเขาสุปีอยู่ด้วยแหละ
กสิว่าเจะของรอได้เนาะ
ถูกต้อง
อุ้ยหนากวนพีดยุโรป
กูจะพาสุไปอยู่หมองไม่
มองไหน
มองไรพี่
มองดังก็นี่ศิลปินมิตรดังๆเลย
ป้า เป็นตาดีใจแท้ใหญ่
โอ้ยเขาบูมวงคักคืออย่างนี่
โอ้วงดังบ่
วงดังนักร้องดังร้องเพลงขึ้นนี่คนหูจักเบิด
โอ้ยเป็นตาจากไปเด็ดซื้อว่างวางไหน
สาธิตท่องจันทร์เนี่ยเร็ว
ศิลปะเมืองอีสานกลางวันก็ฝากพี่น้องอนุรักษ์และ